สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวแก้วชิโนทัยนะคะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะเอาออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมาเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะจับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะพาดมาสอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3มา นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ จับสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 8 เส้นนะคะ นี่นะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3 นี่นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ ปิดโค้งมาด้านนี้นะคะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่นะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ จับโค้งมา สอดลงไป นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับตะแคงด้านนี้ค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดรูนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ บิดมาแบบนี้พับลงมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแบบนี้นะ แล้วก็จับพับสอดขึ้นด้านบนนะคะ เราใช้ตัวช่วยดึงได้นะคะ ถ้าเหลือริบบิ้นเราเหลือไม่เยอะนะ จะได้ดึงง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วชิโนทัยนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ